สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับสองสาวเนาะค่ะ
อีกเช่นเคย
แมนก็คือมื้อนี้สิมาเปิด
<chuckles>
อ่าน้ำเสียงของน้องอายสกุณาพรที่ร้องล่ำก่อน
แม่น
ก็คือพี่น้องคะเด็ดไปฟังล่ำก่อนให้น้องร้องก็คือป๊าดอยากจะเอามาให้แม่ๆแฟนคลับที่เพิ่นยังบ่ทันได้เบิ่ง
อืม
บ่ได้ฟังได้มารับชมรับฟังกัน
สิพามาฟังลำกลอนจากน้องอาอาย สกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
แม น พอได้เฮาได้ฟังก็รู้สึกว่า
เพิ่นเออ
ต้องต้องแพร่กระจายออกไปให้ทั่วถึงแม่ๆทุกคนพี่น้องคะ
เพิ่นอั่นเอากลอนอันนั้นเอากลอนเอาลำกลอนของแม่อ่อนนะคะ มาลำเอามาแบบเลียนแบบพี่น้องเทิงหน้าตาท่าทาง
อืม
โอ้ยเฮ็ดคือค่ะ
พี่น้องพร้อมไปเบิ่งเด้อเปิดเสียงก่อนค่ะพี่น้อง
ฝากผลฝากผลงานบนเวที
ใส่หลายอย่าฝ่าเด้อ
ท่าก่อนพี่น้อง
เอ้าเป็นจัง
ใจ
ระบบขัดข้อง
บ่ไหลนี่สกุณายังอยู่ยัง ตั้งใจใส่บ่ไหลนี่
อืม
ฝากผลฝากผลงานบนเวที
อืม
ปีสี่มาถึงแล้วโอ้แนวเคยลำเคยลอง คิดหอดแฟนผู้เคยเบิ่ง
อืมเพิ่นเฮ็ดหน้าตา
หลับตาลงก็คิดพอเห็นหน้าท่านผู้ฟัง แนวใดผิดพลาดพังอภัยแน่เอาสิติชมมาเป็น
อื
นี่ค่ะพี่น้องคะเป็นจั่งใด
ม บ่มักหยังดอก มักตอน
มาตอนเฮ็ดเฮ็ดท่าทางเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาพี่น้องคะ
<laughs> เฮ็ดหน้าเฮ็ดตา
อืมแล้วคือเขาบอกว่าเด็กคนนี้ไปอนาคตคือไปไกลแน่นอน
เสียง ไกลแน่นอน เพราะว่าน้องพัฒนาตัวเองไม่เคยหยุดเลยค่ะ
ใช่ อืม แม่ๆอาจจะเห็นเนาะเห็นแต่ละโมเมนต์แต่ละอะไรที่
อืม น้องสามารถ
เขาถ่ายลง
ทำได้ทุกอย่างว่าสิเป็นร้องวาไรตี หมอลำ กลอน ลำซิ่ง
อืม
ลำหมู่ ลำซุแนว ลูกทุ่งอินดี้
แม่น
ลูกทุ่งหมอลำ
ก็คือครบจบ
ได้หมด
อาแต่ส่วนมากจะเป็นสายจั่งใดเกาะหมอลำ
หมอลำ entertain แบบพวกฮอยกอด พวก อ่า ฮอยใจ
อืมเพลงที่ฮิตๆหน่อยน้องก็จะ
อืมประมาณนี้ เพลงฮิตติดกระแสน้องก็สิไปฝึก
แม่น
ฝึกซ้อมมาแล้วน้องก็เอาไปร้องเทิงเวที
ค่ะ
ร้องได้หมดเด้อจ้า
เป็นจั่งใดพี่น้องคะได้ฟังคลิปนี้เป็นจั่งใดไปแล้วเป็นจั่งใดแล้วก็คือถ้าอยากเบิ่งอีกก็เลื่อนกลับไปเบิ่งหว่างที่น้องร้องได้อีก
อันนี้เราเบิ่งเราเราเบิ่งจักรอบแล้วฮึ
หลายรอบแรงพี่น้องคะ
เบิ่งหลายรอบแล้วค่ะ เพราะว่ามักหน้าตาแรงแล้วก็เสียง
แม่นอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเสน่ห์ในการที่
อืม
ดึงดูดให้แฟนคลับเป็นตกหลุมรักเลยก็ว่าได้พี่น้องคะในการเด็กแบบเก่งนั่นแหละมีความสามารถมีพรสวรรค์อืม
เก่งความสามารถเยอะแล้วก็ได้ซุแนว
ค่ะแล้วก็ไปอีกคลิปหนึ่งอันนี้ก็คือช่วงนี้น้องก็หยอดตาเนาะก็ได้ร้องเพลงนี้มึงเด้อ
ยืนอยู่บ่ไหว
มักแรง
หายใจบ่ทัน สุดล
นี่
อืม
ก็คือตอนช่วงที่น้องไอ้หยอดหยอดตาพี่น้องคะ
เพิ่นก็ร้องเข้าสุดลงพื้น
ร้องเพลง เออน้ำเสียงคือแบบป๊าดเงือดแท้เงือดในน้ำเสียงของเด็กอายุสิบเอ็ดปี
คือ
ขนาดนี้เหรอ อืม
จั่งเพลงนี่เอา ขอเปรียบเทียบใส่เพลงของเพลงพิมรดาเนาะ เสียงสูงสูงเดะพี่น้อง
อืม
ถึงเสย น้องสามารถแบบร้องถึงได้
แม่น อืม เลิศบ่ล่ะพี่น้องคะ
งึดงึดอีหลี
เงินในความเก่งเนาะของมาดามอ๊ะอาย
ค่ะ เป็นมาดามแล้วเดะซุมื้อนี้
อืม
ฉายาใหม่
แม่แม่แฟนคลับคือต่างคอมเมนต์ว่านี่แหละเด็กคนนี้รอรอดูเลย
ไปไกลแน่นอน
อนาคตคือไปไกลแน่นอน แฟนคลับบางคนกับแบบเหมือนกับ เนี่ยเจ้าถาเบิงเด้อเนี่ย เด็กน้อยผู้นี้นี่บ่ธรรมดา มีพรสวรรค์แรงแล้วยังไงล่ะแฟนคลับเพิ่น support ได้ดี
ค่ะ คือไปได้ไกลไปได้มากกว่านี้
ใช
แล้วซุมื้อนี้หมอลำนะคะ
่
ทุกวงแหละ วงการหมอลำเอาง่ายง่ายซะเพิ่นบ่ได้อยู่แค่ว่าเป็นหมอลำอะ
อืม
มันไปไกลอะพี่น้อง ซุมื้อนี้รายการดังดังในประเทศไทยเนาะเอาหมอลำไปออกรายการ
แม่น
ไปเว้าไปนั่นไปนี่ เอาไปแสดงละคร เอาไปถ่ายแบบถ่ายหยังเยอะแยะพี่น้อง
ค่ะ
ก็คือวงการหมอลำนี่ไปไกลแรงซุมื้อนี้
อืม ยิ่งจะแบบเหมือนกับเป็นพรีเซนเตอร์นั้นนี่เนาะไปรีวิวของ
ค่ะ คือจั่งเราเห็นเนาะ แฮ่งงามงามสวยสวยหล่อหล่อนี่
แม่น
เข้าถึงแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้โลกโลกโซเชียลโลกออนไลน์มันไปเร็ว
ออนไลน์ มันเร็ว
ถ้าคลิปไหนเป็นไวรัลไวรัสน่ะ
อืม
ก็คือดังเปรี้ยงป้างเลยพี่น้องคะ
มันบ่คือ มันบ่คือแต่กี้ แล้วบางคนว่าเป็นอาชีพที่ว่าแบบ อาชีพหมอลำนี่เป็นอาชีพที่ โอ๊ย สาวเนยว่ามีเกียรติมีหยังอยู่เดะ เพราะว่าสามารถเลี้ยงครอบครัวได้
อืม แม่น แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือสร้างความสร้างความสุข
อืม ความสุขให้กับหลายหลายคนได้
ให้แม่ๆหน้าเวที ลางคนแบบเมื่อยๆเศร้าๆบ่มีอิหยังในชีวิตมาเบิ่งคลิปหมอร้องหมอลำมาเบิ่ง
ค่ะ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนาะในวงไหนหรือศิลปินคนไหนได้มาดูเหมือนกับเสียงร้องเนี่ยเสียง
อืม มักไผมักมัน
แม่นมันก็เกิดความแบบสบายใจสุขใจได้
แต่ว่า จั่ง เอฟ ซี ที่ฟังอยู่นี่ก็สิอ๊ะอาย ก็ไปฟัง
อืม
กอ กอกลับไปตอนต้นคลิปเราเด้อ
แม่นพี่น้อง
ไปฟังอีกรอบ
พี่น้องคะ แต่ถ้าอยากใครอยากดูเต็มๆเยอะๆ มามีตู่ประกายดาวแฟนเพจ
ค่ะ
เพิ่นเอาลงหลายแรงพี่น้องคะในการที่น้องฝึกหัดร้องเพลงหมอร้องหมอลำหมอลำกลอนหมอลำหยังก็ตามเพิ่นเอาเบิ่งเดี๋ยวสิให้แม่ครับเบิ่งก่อน
เยอะ เพจเพิ่นน่ะชื่อว่าประกายดาวแฟนเพจค่ะ
อืม
แต่เราเอิ้นมีตูนเพิ่น
ใช
อื่ม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนคลิปนี่ ก็คือ
หลาย เลื่อนหา
หลายอีหลีพี่น้องคะ
หลายอีหลี มีการมาดคอ
แม่นม รับว่าจะแพ้ค่ะองค์หญิง
อืม
เอาจ้าแบบแรดๆกว่านี้นะ
<chuckles>
แม่นมรับว่าจะแพ้ค่ะองค์หญิง
นี่แหละความน่ารัก
ลูกผู้หญิงต้องมีผัว
พัฒนาเฮ็ดได้หมด
จังสิดีไปได้
อืม
อืมอืม
เอ อ
อ่ะลองร้องตัวลำนมยิ่งสิลูก
<chuckles>
โอ้ยแต่ละคลิปก็คือเยอะมาก
บอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
หลวงอาอายวิ ชื่น
เบิ่งพี่น้อง
กลืนน้ำลายเฮือกบักใหญ่
เออ
ชัยชนะอยู่ข้างหน้าเพราะปานฟ้าปนปล่อยอะไรนะ จำไม่ได้ มันจื่อไม่ได้
แล้วแล้วพ่อพ่อรำยังไงหนูเขามีเราเราเราเป็นพ่อสิ
หลวงคำมีวิจิตรชื่น
อืม
กลืนน้ำลายเอือกบักใหญ่ชัยชนะอยู่ข้างหน้าเพราะปานฟ้า มามามา
นี่แหละพี่น้องคะ
พี่น้อง
หลายแห่ง
ก็คือน้องเลียนแบบทุกแบบเลียนแบบการร้องของคนในวง
ค่ะ อืม
การรำกลอนของคนในวงเลยบัดนี้เราไป
นี่แหละความน่ารักของเด็กน้อยเนาะ
แล้วมาเฮ็ดคือแท
เออ้ สิบ่ตกลงได้จั่งใด เบิ่งแต่ละคลิปก็พอดีหัวเลยพี่น้องคะพอดีหัวนำอีหลี
มันมันพอได้หัวอีหลีแบบ <laughs> สิว่าจั่งใดพี่น้อง
อืม ความน่ารักนะ
อันนี้ข้อยหัวอีหลีเดะนี่
เออ นั่นแหละพี่น้องคะมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าเออให้พี่น้องได้ฟังคลิปของน้อง
ค่ะ นี่แหละ พัฒนาการดีๆของน้องอ๊ะอายแล้วก็ความน่ารักทะเล้นนะคะของเด็กน้อยผู้นี้
แม่น อืม ความเป็นกันเองก็คือแบบ
ค่ะ
ใครเห็นใครก็รักเออ
ใช่
ผู้ใดบ่เคยเบิ่งหมอลำก็ได้มาเบิ่งญ้อนอ๊ะอายพี่น้องคะงึดบ่ เพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นเว้าหลายแฮงที่มาบอกในคลิปก่อนๆว่าเออ
ค่ะ
นี่ไม่เคยดูหมอลำเลยมาดูว่าอายเนี่ย โอ้ย เป็นผู้แรกเลย
มันบ่คือเบิ่งหมอลำนำเดะพี่น้องมันคือเบิ่งอิหยังสักอย่างเบิ่งเด็กน้อยเบิ่งอั่น
แม่น เออ เด็กน้อยผู้นี้คือเฮ็ดเป็น มันคือกล้าแสดงออกแท้ว่า
เออคือเป็นคือ
มันคือเป็นจั่งซี้แท้ว่า
เออ
นี่แหละพี่น้องคะ
ค่ะ
นี่แหละ
ก็ฝากไว้นำเนาะสำหรับมื้อนี้เราก็มีเรื่องมีราวส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ สองสาวด้วยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อน